โอ้โห แม่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตัวผู้อีกนะครับ เยียสุวรรณเขาลือลั่นแดงหล่อนะครับ อันนี้ของที่ว่าได้รางวัลมานะครับ เหลืออยู่ ได้มาไม่ใช่ห้าหกตัว เป็นชุดลูกฟาร์มสองชุดเลยนะครับ อันนี้ลูกเพชรดำนะครับ ลูกเพชรดำ ดูเลย นี่ เยอะอยู่นะ อันนี้กำลังโตนะครับ รุ่นนี้ มีลูกหยกด้วยนะครับ ลูกหยกกำลังเล็กๆ สวยนะ มีแต่เยียนะครับ ไอเนี่ยก็หลุดไซส์นะครับ ลูกหยกหลุดไซส์ กิโล 8 กิโล 9 ก็เลยเอามาปล่อยเล่นนะครับ ให้มันผสมไป ช่างมันนะครับ ตอนนี้ผสมเอาบิ๊กกัฟมาผสมนะครับ บิ๊กกัฟกับแสนกล ไม่เคยได้ไฟต์นะครับ แต่ไม่เคยแพ้นะครับ ของผู้จัดการนะครับ ก็เอาไว้ทำสายนะครับ ของบ่หลุดบ่ไก่
บอกไว้เลยเด้
เดี๋ยวมันจะค่อยแบบลงกันบ่ โอเค แม่เสมาทองครับ แม่ใหญ่ เสมาทอง อันนี้เยียสุวรรณที่ว่านะครับ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ แม่หลัก อันนี้สอมีสุวรรณนะครับ สอมีสุวรรณ เยียซิ่งสาเบิร์ดนะครับ ผมซื้อจาก อันนี้ซื้อโดยตรงนะครับ ซื้อจากไลน์กลุ่มนะครับ นี่ลูกเยียดำ อันนี้ตัวนี้ลูกหยกนะครับ ชุดนี้จะมีอยู่ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกไอ้ฟีนิกซ์นะครับ นึกว่าตัวเมียนะครับ ตอนแรกก็เลยปล่อยไว้เล่นเฉยๆ เอาไปเอามามันกลายเป็นตัวผู้นะครับ <laughs> มันก็เหมือนตัวเมียเกินนะครับ โอเคครับ อันนี้พวกนี้เด็กๆ นี่ลูกเพชรดำทั้งนั้นนะครับ เพชรดำของกฤษณะฟาร์มอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเพชรดำของคนอื่นนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนั้นเป็นของ ป.พรสุวรรณนะครับ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรวะ ยมทูตอะไรของเขาเนี่ย จำไม่ได้นะครับ ยมทูตกับอะไรวะ เดี๋ยวคิดออกจะบอกอีกทีนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเมียด่านะครับ เข้ามาเล่นกับไก่ บ่ไปเฮ็ดงานบ่ สิว่า